สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มน้ำเต้าค่ะ นี่ค่ะน้ำเต้า เป็นลูกกลมๆนะคะ น้ำเต้าอันนี้ลูกกลมๆ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มีใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักใส่ด้วยนะคะ แกงส้ม ก็มีเนื้อปลาทูค่ะ ทั้งตำทั้งแกะนะคะ เราตำใส่กับพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราแกะใส่อีกต่างหากนะคะ ใส่ให้มันนัวๆนะคะ เนื้อปลาทูตำแล้วเสร็จแล้ว อันนี้เหลือก็แกะใส่ในหม้ออีกนะคะ แกงส้มนะคะ แกงส้มปลาทูใช้ปลาทู แกงส้มน้ำเต้าค่ะ มะขามเปียกนะคะ อันนี้เราใส่มะขามเปียกน้ำมะขามเปียกเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราแกงส้มค่ะ แกงส้มน้ำเต้านะคะ เสร็จเรียบร้อย น่ากินไหมคะ น้ำเต้าปลาทู เราใส่ปลาทูค่ะ น้ำเต้าปลาทูนะคะ แกงส้มค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ